สวัสดีครับผมชื่อลีนะครับผมไม่ใช่ชุ่มนะครับเนี่ยนะครับ ช่วงอะไรนะ
ส้มสายน้ำผึ้งครับ
ช่วงไหนใส่น้ำพ่วง น้ำผึ้งนะครับ
ครับ จากสวนประกายเพชรครับ
ถุงตะกายเพชรนะครับ
ครับไหนส้มอยู่ตรงไหนคะ
นี่นะครับ
ครับ
นี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ
อันนี้อร่อยมากเลยนะครับ ตามไปดูที่ช่องโนดีรัมนะครับแขกเชี่ยงด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
อาจกินให้ดูด้วยคร
กินัให้ดูด้วยนะครับเนี่ยนะครับ
บ สั่งได้กับอ็องรีใช่ไหมครับ
ค่ะครับ
อร่อยมากไหมคะ
อร่อยมาก
ค่ะ
เนี่ยนะครับมีห้ามกินสีเหลืองนะครับ มีห้ามกินสีขาวนะครับต้องเปลือก เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเหมือนแม่นะครับเนี่ยนะครับต้องเปลือกกินได้นะครับเนี่ยครับ
อือหือ
มือกุ้งของครับ มือกุ้ง ก็กัดเลยนะครับ ดูเดียงนะครับ
ดูเสียง หยิบส้มขึ้นมาสิครับ ส้มลูกสีอะไรคะ ส้มสีอะไรคะลูก หยิบขึ้นมาเลย ส้มแบบนี้เลย
ช่วงแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
ต้องไปดูที่ช่อง
ช่องของอ็องรีเหรอลูก
แม่นะครับ
ช่องแม่
ช่องแม่ใส่ตรงนี้ต้องเปลือกกล่องนะครับ
ติดตามได้ครับ ครับ
อย่าเพิ่งปีด
ค่ะ
จะใส่ให้หมดเลย
อ๋อ
กด นี้นะครับให้เปลือก แม่ถือไว้หน่อย
ค่ะ
แม่วางไว้
ค่ะ
มีหมดเลยนะครับ
ครับ
นี่นะครับแม่ถือ ที่ทำงานไกลๆเลยนะครับที่ทำงานที่ไกลๆเลยครับ
ครับ จากจังหวัดเชียงใหม่เลยครับ
เชียงใหม่เลยนะครับ
ส่งตรงจากเชียงใหม่เลย
ต้อง เชียงใหม่จังไกลๆเลยนะครับ
ค่ะ
โอเคครับผมต้องลาไปก่อนนะครับผมไปให้ป้าอื่นก่อนนะครับ ครับ แม่นะครับแม่จะใส่ถุงใบไว้นะครับ เนี่ยใส่ถุงเจาะอันนะครับนี่ให้ใส่ในรถจักรยานนี้นะครับมันหนักมากเลยนะครับ ต้องรีขี่เบาๆนะครับไปเอาที่ช่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวนี้ไปชมเอาให้อันนี้นะครับอันนี้นะครับนี่จะถืออยู่นะครับไปให้ทุกหมดเลยนะครับ
ให้ทุกคนเลยเหรอคะ
ครับ
เก่งมากเลยค่ะ ถ้าสนใจอยากสั่งก็สั่งได้ที่อ็องรีใช่ไหมคะ
สั่งไล่จบปี้นะครับ
อ๋อช้อปปิ้ง
ครับ
ค่ะ
ต้องมีน้ำด้วยนะครับอันนี้ของพี่มูนนะครับอันนี้ของแม่อันนี้ของดีนะครับนี่นะครับนี่คือใส่น้ำแข็งนะครับ
ค่ะ ไหน ครับ อ่ะ
นี่คือที่ใส่น้ำแข็งอ่ะ
อ่ะ ค่ะ อันนี้ของอ็องรีเหรอคะ
นี่คือ ที่ใส่
ที่ใส่น้ำเหมือนกัน
น้ำเหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ที่ใส่น้ำนี่คือที่ใส่ของแม่นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ต้องใส่รูปด้วยนะครับ
ค่ะ
ใส่รูปกับนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ต้องไปดูที่ช่องนี้กินได้เลยนะครับนี่นะครับ
และเสื้อล่ะคะ เสื้อซื้อได้ไหม เสื้อเนี่ย เสื้ออ็องรีเนี่ย
ชื่อไล่เหมือนกันนะครับ
ซื้อ
เนี่ยนะครับชื่อไล่ไปที่
ที่ไหนคะ
เคเว่นนะครับ
อ้าวซื้อเซเว่นเหรอ เสื้อบุรีรัมย์อ่ะ
อุ้ยไม่ใช่ได้ไปซื้อจากที่ไหนมานะ
ซื้อที่บุรีรัมย์สิคะ
อ๋อชื่อที่บุรีรัมย์นะครับ
และกางเกงอ็องรีล่ะคะ
นั่นนะครับ
ซื้อได้จากไหน
มี ตลาดด้วยนะครับ
ครับกางเกงของอ็องรีซื้อได้จากร้านป้าอะไร
บ้า
จันฉายครับ
ตั้งใจนะครับ
ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับที่ข้างๆนะครับ
ครับ
ครับ
ซื้อได้หมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ค่ะ ค่ะ